ครับโดยเฉพาะยิ่งคลัสเตอร์ที่จังหวัดมหาสารคามที่เกิดจากการกินโต๊ะแชร์กันเนี่ยนะครับที่คุณหมอก็รายงานตัวเลขแล้วเนี่ยมีกรณีหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากเลยคุณนันทิยา
ค่ะ
เป็นกรณีของคุณหมอนะครับคือคุณหมอเนี่ยนะครับเมื่อวานทางสำนักงานสาธารณสุขมหาสารคามก็ประกาศสถานที่เสี่ยงใครที่ไปหาหมอที่คลินิกแห่งหนึ่งที่อยู่บนถนนศรีราชวงศ์ตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคามช่วงตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ให้ไปรายงานตัวกับทางสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
โดยไทม์ไลน์ของคุณหมอเนี่ยคือคุณหมอเป็นมีคลินิกนะครับแล้วก็มีคนไข้น่ะที่เป็นผู้ป่วยแต่ตอนไปไปรักษาเนี่ยยังไม่เป็น
ค่ะ ยังไม่ทราบว่าติดเชื้อแต่มีอาการอืม
ยังไม่ทราบตัวเองเป็นอ่านะครับ หลายคนเลยนะครับอย่างเช่นตั้งแต่ดูไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบสาม มกราคมเนี่ยนะครับ มีผู้ป่วยติดเชื้อรายที่ สิบเอ็ด มาตรวจรักษาด้วยอาการไข้นะ สิบเก้า แล้วก็ สิบเก้า มกราคมนะครับมีผู้ป่วยติดเชื้อรายที่ เก้า มาตรวจด้วยอาการไข้อาการไอไม่มีไข้นะครับที่คลินิกปัญญาการแพทย์นะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมผู้ป่วยติดเชื้อรายที่สองมาตรวจรักษาด้วยอาการไข้ที่คลินิกปัญญาการแพทย์นะครับแล้วก็ กลางคืนก็กลับบ้าน นะเอาขอไปไปปฏิบัติงานที่คลินิกปัญญาทางการแพทย์แล้วกลับบ้านพร้อมลูกชายแล้วก็มีวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ไปนมัสการหลวงพ่อที่วัดป่าสัทธาธรรมวิทยาตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยอันนี้ไปคนเดียวใส่หน้ากากอนามัย วันที่ ยี่สิบแปด นะครับมีผู้ป่วยรายที่สองมาตรวจอพอทราบว่าผู้ป่วยรายที่สองที่มาตรวจเนี่ยติดเชื้อโควิด
ตอนนั้นคือปิดคลินิกแล้ว
ปิดคลินิกแล้ว
แล้วกักตัวเองค่ะ
อ่านะฮะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นถึงได้ทราบว่า แล้วก็หลังจากนั้นคุณหมอก็เข้ารับการตรวจโควิด แล้วก็ทราบว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด
ครับ
นะคะ คือไทม์ไลน์ของคุณหมอท่านนี้เนี่ยอุน่าเห็นใจมากเพราะว่า
เห็นใจคือโดยอาชีพอ่ะ
ใช่ แล้วก็ตรวจคนที่เขาก็ยังไม่รู้ตัวว่าเขาก็ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะคะ
ฮะ
แล้วก็มาตรวจที่คลินิกของคุณหมอถึงสามรายด้วยกัน
นี่พอพอ ยังไม่รู้ว่า มีเชื้อใช่ไหม
ค่ะ
การไอ้รัดกุมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคนไข้ปกติ
มันก็ไม่เข้มงวดนะคะค่ะ
อ่าไม่เข้มงวดนะหมอก็ไม่ได้ใส่ชุดป้องกันอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ